สวัสดีครับ วันนี้ชัชสุดินจะมาแนะนำการดูแลตัวเองและก็ช่วยเหลือตอนที่พวงมาลัยของรถล็อกนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ชัชสุดินนะครับ กดไลค์และกดติดตามให้ด้วย เดี๋ยวจะหาวิดีโอที่สนุกๆมาให้ดูอีกครั้งนะครับ พวงมาลัยล็อกนะครับ อย่างเช่นนี่กุญแจถอดออกแล้วนะครับ โยกปึ๊บ ถ้ากุญแจออกจากบล็อกกุญแจแล้วหมุนพวงมาลัยพวงมาลัยจะล็อกนะครับ ทุกรุ่นทุกยี่ห้อจะมีเหมือนกันนะครับทำอะไรไม่ได้นะครับ แม้แต่รถตัวเองก็ยังล็อกนะครับ เพื่อมันระบบถูกสร้างมานะครับ เพื่อเป็นการ safety วิธีแก้ไขกุญแจเสียบเข้าไปในรูกุญแจนะครับ โยกนะครับ ดันมาอย่างนี้ครับ โยกไปอย่างนี้ โยกอย่างนี้เรื่อยๆครับ อีกมือข้างหนึ่งก็หมุนกุญแจ อีกมือข้างหนึ่งก็โยกนะครับ วันนี้ไม่มีคนช่วยนะครับ เดี๋ยวโยกนี้นะครับ โยกค้างไว้ กุญแจแบบนี้ครับ อีกครั้งหนึ่งนะครับ ถอดกุญแจออกพวงมาลัยล็อกครับ ง่ายๆเลยก็ได้ครับ โยกค้างไว้ ค้างไว้นี่ครับ ค้างไว้นะครับ วันนี้เอาเข่าช่วยนะครับ บิดกุญแจนะครับ เห็นไหมครับ เรียบร้อยครับนับปัดขึ้น โอเค เทคนิคง่ายๆนะครับ โอเค ลองเอาไปใช้ดูยามฉุกเฉินนะครับ สวัสดีครับ กดติดตามด้วยครับ ขอบคุณนะครับทุกคน